คือโดนเล่นด้วยใช่ไหม
นี่มึงนี่มึงกินมาเยอะยังครับหลายคนสงสัยเขากินเยอะหรือเปล่านะฮะนี่มันพิสูจน์กันนะครับผม นะฮะ นี่มันนี่ไม่ใช่โฆษณาซันไล แต่นี่คือมันแดกเข้าไป
พูดถามดิข้าวมันไก่เป็นไงบ้าง
ทีมฟุตบอลทีมฟุตบอลกับข้าวมันไก่เป็นยังไงครับ
ข้าวมันไก่กำลังจะเจ๊งครับ
ในช่วงนี้
ตอนนี้ข้าวมันไก่พี่โก้
ไอ้แบงค์บังแบงค์บัง
ได้ข่าวว่ามีเป็ดขึ้นมามีเป็ดขึ้นมาดีดียอดขายยอดขายดีขึ้นไหมครับ
ดีกินดีกินดี มีเป็ดด้วยเหรอ ตอนนี้มีเป็ดแล้วเหรอ
ได้ข่าวว่าเอาไก่ตายมาทำครับ
ร้านมันไหมเนี่ยมันไม่รู้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านมึงเอง
นะฮะหลายคนสงสัยทำไมไก่ร้านโกนุ่มไก่รถสิบล้อทับครับผมเนื้อนี่นุ่มมากเลย
อร่อยอร่อยข้าวมันไก่พี่โก้อร่อย
น้ำจิ้มรสเด็ด
นี่ถ้าลง ยูทูบ จะโดนฟ้องไหมเนี่ย
นี่ผมเป็นชื่อชื่อหลุยครับผมอยู่นครปฐมครับผม
บ้านผมมาแล้วบ้านผมทำทุกอย่างที่
ผิดกฎหมาย น้ำจิ้มรสเด็ดนี่ติดซุปกล้วยเปล่า
เราอยากมาวิ่งมีหมดครับ
น้ำซุปหมด
ไม่ทำเลย
เล่นไม่ถูกเลย ขานะ
ก่อนกูคนที่คุมอ่ะแบงค์ก่อนแบงค์ก่อน
มึงเปลี่ยนคนบ้าง
ครับพี่ครับ น้ำซุป
หลายคนสงสัยเขามีแฟนยัง
ยังครับ
วันนี้เรามี
ยังครับ
เรามีวิ
แล้วผมชื่อใครเป็นใครครับใคร
ผมชื่อ
ชื่อใคร
ผมเป็นใครครับ อันนี้ขึ้นเป็นการส่วนตัวครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับผมเป็นใครครับ
ไปเอา ซาลาเปากัน
ผมเป็นใครครับ
ขอโทษ
ตอบตอบรายการครับ
ผมบอกอย่าขอโทษเลยนะฮะ
อะไรครับ
ผมอยู่กับแบงค์ กับผมกับจ่าทั้งคืน ผมใช้คำนี้ว่าทั้งคืน
คืนครับ สองคนครับ
ผมกับแบงค์
สองคนทั้งคืน
นี่นั่งมอง
ไม่ใช่นะ
นั่งเหงือกแห้ง
นั่นคือที่ทำอะไรกันวะ
ฮะ
แหม่นะ
สองคน ทำรายการยังไม่รู้ปล่อยกูนั่งหน่อย
อ้าว อ้าวแล้วมึงดูนั่งดูอะไรล่ะ
สัมภาษณ์อีนี่นะครับผม หลายเมื่อคืนนั่งคุยโทรศัพท์ได้ความรู้มาเขาบอกมีวิธีดู
ว่าอะไรฮะ
แมนแมนดูไงอ่ะกลางนิ้วโอเคนิ้วนางกับนี้เท่ากันเป็นตุ๊ด
โอ้ชัดเจนถ้าเป็นแมนต้องสีดำนะครับ
เฮ้ยเป็นเกย์
กระเทยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เธออะ น่ารักอะ
อืมเนี่ย จริง
เห็นไหมเท่ากันเป๊ะเลยเห็นไหม
ถ้าเท่ากันเป็นเกย์เหรอ
หลายคนถามสงสัยทำไมถึงสนิทกัน
เพราะว่า
ยี่สิบวัน
ทำไมยี่สิบวันทำไม
ถ้ามึงกับกูไง
ยี่สิบวันทำไม
นอนสามคนพี่เบิร์ต
เอาน้ำแข็งเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย บูดบูด